วันนี้เราจะมาสาธิตการแกะดอก หน้าคนแกะ สนใจเรียนรู้ครับติดต่อได้นะครับ รับเป็นวิทยากรกันนะฮะ ต่อครับ นำไปสร้างอาชีพได้นะฮะอาชีพเสริมหลังเลิกงานหรือว่าเป็นประกอบอาชีพหลักได้นะครับ แล้วถ้าแกะให้มันกลมๆเนี่ย ปีนี้เขาให้เน้นดอกขาวฮะไส้เหลืองนะครับของรูปในหลวง ธงด้านละ2นะ ขึ้นโต๊ะหมู่ด้วย
เรียบร้อย
ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามว่าจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาฮะ แนะนำการใช้ผ้าประดับผ้าในงานพิธีต่างๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สนใจคนแกะดอกอยู่ที่นี่นะครับ